กับป้าหน่อย
โอ้ยดวง
โอ้
นะครับ นี
ย
่
รุมรุมคนดวงเฮงฮะ
นะครับ
กินหวานกินหวาน
เออ
เอ้
เออ
ย
ป้าเมื่อเช้าไอ้นุมันโทรไปบอกป้าว่าไงนะมัน
พอมันเราบอกกินน้ำ
หืม
ป้ามันฝากป้าซื้ออะไรนะไอ้นุอะ
เออ
ซื้อมะม่วง
เออ
มะม่วง
แต่บอกว่ามันเปรี้ยวป้ากินไม่ได้ป้า
ได้ปะ
ครับ
ยังไม่ซื้อของเปรี้ยวป้าชอบกินของหวาน
เอาความจริง
เอ้ ย
เอาความจริง
เปล่า
เบิ่งเขาปากซื้อบักม่วงผมมากินบักโมแล้วมาเอาอีกแล้ว
ป้า ป้า ป้าขอถามป้าหน่อยป้าซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี้แต่ใดมา
หืม อายุ
ไม่ซื้อซื้อตรงไหน ซื้อตรงไหน ซื้อที่นาเราหรือว่า
กด
ที่
ซื้อที่ไหน
ให้แน่ยายกดให้แน่
นา แต่อ้วนน่ะจะมาขายให้แหละ
กดให้
โอ
เหรอ
เขาบอกว่า
้
มีไหมสี่สี่
ค่อยค่อยอยู่บ้านหรือยัง
ป้าก็เลยซื้อไปสองชุด อ่า น่าจะ คือช่องมันโดนปิดไง
อยู่กับสมรชาแนล
เฮ้ย ทุ่มซะหน่อยสิอะไรประมาณนี้ก็
เอาสักสิบ
ซื้อแค่ชุดเดียวแหละ
ขนลุกเลย ขนลุกเลย FC
สิบใบเลย
สิบใบ
อ่า
โหแล้วก็
ได้ได้เลขอะไรป้า
ก็เลยเอาสิบใบ ฮะ
ได้เลขอะไรสิบใบนั้น
หนึ่ง
ก็เก้าหก
หนึ่ง หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกเลยใช่ไหม
ก็คือเราตอนที่เราซื้อนะเราเรา
ท้ายท้ายท้ายสามตัว
เราตั้งใจจะซื้อเก้าหก
เราไม่เอาอะไรเอาแค่เก้าหกไง
โอ้
ครับโอ
ค่ะ
แต่ได้สิบใบ้ก็โอเค
แล้วทีเนี้ย จำได้ว่าซื้อที่ธนาคารไทยพาณิชย์หน้าธนาคาร
อื ม
เดี๋ยวป้าเก้าหกป้าเอามาจากไหน
ค่ะ
ปะ
ป้าเก้าหกป้ามาจากไหน
คือป้าบอกว่าวันพุธเนี่ยมันมีเก้ากับหก
อ
อ๋อ
และทีเนี้ย
ื ม
และทีเนี้ยสิ่งที่ป้าฝัน
เส้นมันแห้ง
สิ่งที่ป้าฝันน่ะ ฝันก็คือฝันเห็นแบบ อ่าสูงสูงๆใหญ่ๆอะไรประมาณเนี้ย อ่ามันได้ก็เลยก็ก็เลย
อืม
ถูก
คิดว่า
เออใช่ป้าเล่าให้
ถูกรางวัลที่
ก็เลยก็
ฟังแล้ว
สาม
เลยคิดว่า
สูงสูงใหญ่
แล้วยังได้สามตัวท้ายนะคะสามสิบใบ
ตัวเลขมันอยู่ที่หลักสูง ว่าซื้อนั่นนั่นก็
สารแนวแนวบ่ตั้งใจซื้อบันไดน่ะ
นะคะ
หืม
นี่แนวแนวตั้งใจซื้อน้ำอ้อยนี่
เออ
ว่า
ธรรมดาถูกรางวัล
นี่โอเคครับ FC เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดิน
ๆอ่ะดีใจกับ
ถูกรางวัลน้ำ
อย่า
เอ่อ
อ้อยน่ะ
อย่า
คุณนายสวนผักด้วยนะคะ
นะครับสวัสดีครับ
ดวงไม่สมพงษ์อย่างเงี้ย
ธรรมธรรมดาหนูคนถือคนก็เว่าได้นะ
เอาแล้วบ่าวนุโดนแล้ว
ไม่แล้วป้ารู้ไหมว่าเจดีย์หลวงปู่อะเต็มเต็มๆเลยข้างล่างข้างบนเลยสิบ
อ่ะ
ไม่
หกกับเก้าเจ็ด
เนี่ยค่ะป้าเปิดใจแล้วนะ
อ๋อไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่า
ได้ใบลอตเตอรี่มาจากไหนนะฮะ
อ่า จริงๆอ่ะถ้าถ้าจะมองตามความอ่าอีกทีหนึ่งนะก็คือ เราอ่าเชิญแม่โสระพีโสรดาขึ้นตรง
อ๋
ศาล
อ๋
อ
าเรือนไทยที่
อ
FC เพื่อนเพื่อนฝันเพื่อนฝันว่าแม่โสระพีโสรดาเนี่ยอยากจะมาอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ร้องไห้แกฝันสามครั้งสี่ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้มาอะไรเงี้ยแกก็เลยบอกขอป้าซื้อไอ้ศาลาได้ไหมศาลาเรือนไทยอะนะแล้วก็
อือฮึ
ค่ะ
จะนำมาไว้ที่ลานปู่ได้ไหม
ค่ะ
แกก็โทรมาผ่านญาติชีมาถามมาญาติว่าป้าก็บอกว่าได้ก็คือท่านซื้อเรือนไทยมาแล้วก็มาวางแล้วก็อ่าเชิญแม่สุรพีโสดาขึ้นอะไรเงี้ยวันนั้นป้าก็ไปเชิญ น่าจะวันที่เท่าไหร่เอง วันใกล้ๆวันหวยออกแล้วนะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ก่อนนั้นอีกหน่อยนึง
ก่อนหน้านี้หน่อย
เพราะว่ารู้สึกว่าเห็นมีชุดไทยสองชุดด้วยใช่ไหมป้า
แล้วแล้วรถที่ขนมาก็ แล้วก็รถที่ขนมานั้นเรา
อันนั้นไม่อันนั้น FC มันสั่งเองเลยนะ
อ๋อ
เราได้เราได้พูดขึ้นแล้ว
ป้าเป็นคนเชิญขึ้น
ว่ามันมีเลขอะไรอยู่ในรถที่
มีชุดไทยสองชุด
อ่า
ขนมา
ด้วย
ก็ ก็เลยถูกด้วย แล้วก็เหมือนเทวดาท่านสงสารแหละช่องถูกปิดตังก็ไม่ได้
ค่ะ ใช่ องค์ปู่เมตตา
อ๋อ
โอ้
เนาะเออ
องค์ปู่
ก็เลยได้ตอนนี้
สิ่งสิทธิ์ท่านมอง
เมตตา
ชดเชย
เห็นเนาะ
ถ้าตอนนี้ชดเชยไป
อ่ะ
ผู้ใดจะถือพิษซองต่อไปนี่ถือคือป่าเลย
อ้า
เคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
ไม่อยากมาจะป่า
คือคือ
ดีใจกับ
ไม่เอาดอกเด้อ
เตะ
คุณนายสวนผักด้วยนะ
ปิดช่อง
เตะแล้วเตะ
ขอให้งวดหน้ารางวัลที่หนึ่งนะคะ
นะ
ไอ้งวดนี้
ก็
ใกล้เข้ามา
อ่า
คือเราอะ
เต็มทีแล้ว
ค่ะ
เราเราไม่ต้องไปแบบ เอ้ย
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยซื้อเยอะหรือเปล่าขนาดซื้อหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่เราก็ซื้อ
ป้าไม่ได้ซื้อเยอะเลย
บางบางบางงวดเราก็ไม่ซื้อเลยนะบางทีก็บางงวดเราก็ไม่ซื้อเลย
ไม่เยอะเลย ไม่เยอะ
แต่บางงวดที่เราคิดว่า เอออะไรอย่างเงี้ยฝันดีนะอะไรเงี้ยเราก็มีซื้อบ้าง ไม่ใช่ว่า
ไม่เยอะหรอก
ทุ่มทุ่มทุ่มตลอด
อืม
ซื้อมาเยอะจนจำไม่ได้
บางอันเนี่ย บางอันก็ฮะบางอันก็มันก็เหมือนกับว่า ซื้อไปลุ้นชุดสองชุดอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ใบสองใบไป
เงินหายด้วย
แต่
อืม
รอบเนี้ยซื้อว่าซื้อเยอะ
เพราะว่าเราแบบมีเซนส์ไหม
อ่าแต่เก้าหกก็เยอะมาก
ดูแกแกล้ง
ฮะ
แกแกล้งเดินข้างหลังกล้อง
เอาลงเลย
โชคดี
อ่ะส้มตำสาวปานเรียบร้อยยัง
ป้า ป้าถ้าแกล้งอย่างเงี้ยโอเคไหม
เลขท้ายสามตัวด้วยนะคะแล้ว
เอาพี่มนต์มาอยากถือ ไม่อยากถือลอตเตอรี่
สาวปานน่ะส้มตำมา
ก็
น้ำมันบอก
นี่นะ
รางวัลที่สาม
ป้า
สาวปานเขารอส้มตำอยู่เด้อ
นะคะเต็มเต็มๆเลยนะคะ
น้ำมัน
ป้าถูกสาม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกิน
ป้า
ตัว
ตรงนี้
แกแกล้งเดินข้างหลัง
ท้ายนะคะ สิบใบนะคะ
ได้ไหม ลงได้ไหมอย่างเงี้ย
ถูกสามตัวนะคะ
ได้ก็ก็เดินไม่โดนใช่ไหมล่ะได้ประมาณเนี้ยได้อยู่อะ
เออเออ โอเค ขอบคุณค่ะ
จะลอง
อย่าไปจอดกันนะ
ลองถือปิดช่องเหมือนเราแหล้วก็ถือ
อืม
นุไง
ลองเบิ่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพวกเจ้าถ่ายพวกเจ้าถ่ายลงปะล่ะ
อ๋ออานุก่อนนุก่อน
อืม
ไม่มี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 ใคร
ไม่มีใครถ้างั้นก็ไม่ต้องลง
อ๋อยัง
ถ่ายเลย
ถ้าไม่มีขายลงก็ไม่ต้องลงหรอก
ยังไม่มี
อืม
เราไม่ให้ถ่ายอ่าตัดออก.
ไม่มีค่ะ